นั้นในเรื่องราวของ เข้าโลกในเรื่องจิตวิญญาณก็เชื่อมโยงด้วยสมาธิด้วยการฝึกนะคะในเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับนะคะในเรื่องราวของการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูส่งความรู้สึกนะคะเป็นความรักอย่างไร้เงื่อนไขนะคะซึ่งตอนก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ทำนะคะเป็นวิถีชีวิตใหม่ที่ฝึกนะคะในเรื่องราวเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงนั่นก็คือเป็นการลดอัตตานะคะลดอัตตาเพื่อไม่ให้เราติดในเรื่องราวนะคะชีวิตในระดับกายภาพซึ่งมันก็ไม่ใช่ของเรานะคะถึงจะให้ยึดขนาดไหนขนาดไหนนะคะร่างกายของเรานะคะเอาเข้าจริงๆถ้าไม่รู้จักกลไกร่างกายจริงๆเราจะควบคุมร่างกายของเราไม่ได้เลยนะคะเราจะควบคุมไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยควบคุมไม่ให้แก่ไม่ได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝึกฝนนะคะทางด้านในเรื่องราวของการที่ลดอัตตาตัวตนนะคะและเข้ามาในเรื่องราวของการเชื่อมโยงกับนะคะกลไกระบบของร่างกายนะคะมากขึ้นมากขึ้นนะคะคือไม่